มาตรา 44 ค่ะในการเร่งรัดดำเนินการเกี่ยวกับโครงการนี้นะคะไว้อย่างน่าสนใจ มีการตั้งข้อสังเกตไว้มากมายค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของประเด็นความคุ้มทุนในเรื่องของการลงทุนนะคะแล้วก็เรื่องของปมวิศวกรค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้จะมีความน่าติดตามอย่างไรต้องติดตามกันในช่วงท้ายของรายการนี้นะคะ
ต้องบอกว่าหลายประเด็นน่าสนใจทั้งเรื่องของคดีโครงการรับจำนำข้าวเรื่องของการระบายข้าวที่คุณยุทธพงศ์เองมีการสอบถามมีการตั้งโต๊ะชี้แจงไปเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะมีเสียงสะท้อนจากภาครัฐนะคะโฆษกเองท่านก็ออกมาตอบบางส่วนแต่ว่าหลายคนก็อยากจะได้ยินเจ้าของกระทรวงนั่นเองในการตอบคำถามแล้วก็ข้อชี้แจงต่างๆเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นจะได้กระจ่างนะคะโดยเฉพาะการระบายข้าวที่บอกว่าขาดทุนประมาณสัก10,000 ล้านบาทเห็นจะได้นะคะประเด็นนี้ค่ะก็ต้องไปดูกันเพิ่มเติมเรื่องของพืชผลทางการเกษตรที่ยังคงตกต่ำอย่างต่อเนื่องนะคะก็แก้ไขกันอย่างไรกันบ้างแล้วแล้วก็สิ่งที่สำคัญพี่น้องชาวนาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วอันนี้ก็คงจะต้องเป็นเสียงสะท้อนได้เป็นอย่างดีในการแก้ไขปัญหาค่ะขณะเดียวกันก็ยังคงมีการสะท้อนนะคะเรื่องของการที่นำเงินงบนั้นไปซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นั้นตอบโจทย์หรือไม่ขณะเดียวกันราคาพืชผลทางการเกษตรนั้นตกต่ำอย่างต่อเนื่องการแก้ไขตรงนี้ถ้าเกิดมีการเทเงินช่วงของงบนะคะการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์นั้นไปให้กับภาคการเกษตรในนโยบายต่างๆนั้นก็แน่นอนว่าจะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องการเกษตรเนี่ยได้ตรงจุดแล้วก็เห็นพอสมควรเหมือนกันแต่ก็เข้าใจเหมือนกันเรื่องของความสำคัญที่เกิดขึ้นที่ท่านยืนยันบอกว่าก็จำเป็นที่จะต้องบริหารจัดการหลายๆส่วนแต่เขาบอกว่างานนี้ฝนตกทั่วฟ้าโดยเฉพาะกองทัพนะคะทั้งกองทัพบกกองทัพอากาศแล้วก็กองทัพเรือฝนตกทั่วฟ้าจากบิ๊กป้อมคือได้หมดเลยเรื่องของยุทโธปกรณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะอย่างที่คุณนพวรรณบอกไปว่างบประมาณเกี่ยวกับการจัดซื้ออาวุธเนี่ยน่าจะไปกระจายในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ก่อนหน้านี้ทางด้านของรัฐบาลเองก็มีการอัดฉีดงบประมาณไปกว่า 900,000 ล้านบาทในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรค่ะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นนะคะเรื่องของรายละเอียดแล้วก็การได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงนี้ก็ยังคงไม่ค่อยมีคำตอบจากภาครัฐค่ะเพราะว่าในเรื่องของผลโพลเองก็ดีหรือว่าการสะท้อนความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรนะคะก็ยังดูเหมือนว่ายังคงย่ำแย่แล้วก็ยังอยู่กับที่ค่ะโดยเฉพาะราคาพืชผลทางการเกษตรที่สะท้อนออกมาได้ดีในช่วงนี้แล้วก็เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยณตอนนี้หลายคนก็เรียกว่าพอล้วงกระเป๋าไปเนี่ยโหพบกับความว่างเปล่าไม่เจอเม็ดเงินอยู่ในกระเป๋าเลย
ค่ะก็ต้องบอกว่าภาคการเกษตรเกษตรกรพอส่งออกน้อยขณะเดียวกันมีปัญหาเรื่องของราคางานนี้น่าจะฉุด GDP ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะพอไปตรวจสอบเรื่องของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นค่ะรวมไปถึงนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนนั้นมีการตามกันนะคะนั่นคือกฎหมายอาญานักการเมืองหลังจากที่มีการแก้กันออกมาแล้วเนี่ยหลายคนเองก็มีการทักท้วงนะคะบอกว่ากฎหมายฉบับนี้ออกเพื่อมาเจาะจงคดีใครคนใดคนหนึ่งหรือไม่ประการใด แล้วก็มุมมองตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางด้านอาจารย์ชำนาญจันเรืองด้วยเหมือนกันนะคะว่าการแก้กฎหมายออกมาแบบนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนไหมหรือว่าการที่พิจารณาคดีลับหลังจำเลยไปเนี่ยมันเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะว่าตอนนี้เองมีเสียงของนักวิชาการที่มีการสะท้อนออกมาประเด็นนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นมติเอกฉันท์176 ต่อ 0 เสียงแล้วก็ตามค่ะนอกจากประเด็นนี้แล้วคงจะต้องไปติดตามอีกประเด็นหนึ่งเห็นบอกว่าช่วงนี้พายุอาจจะเข้าหน่อย
ค่ะ
เช้าเช้าบางพื้นที่อาจจะตกหนักตกน้อยอันนี้ต้องติดตามกรมอุตุพอสมควรเหมือนกันนะ
ใช่เพราะว่าเข้าสู่ช่วงหน้าฝนแบบเต็มตัวแล้วอย่างเมื่อเช้าเนี่ยถ้าเกิดใครที่แบบว่าตื่นแต่เช้ามาแถวบ้านดิฉันเนี่ยฝนตกนะคะตอนเช้าโปรยกันมาเลยตั้งแต่เช้าบางพื้นที่ก็เจอรถติดเป็นการต่อเนื่องแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องติดตามสภาพดินฟ้าอากาศเพราะว่ามันก็อาจจะมีผลพวงในเรื่องของถ้าเกิดบางพื้นที่เนี่ยน้ำท่วมขังมากๆโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยแหละภาระก็ไปตกอยู่น้ำท่วมขังพืชผลก็เน่าตายอีก
การบริหารจัดการน้ำนึกถึงสมัย ของอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ
ค่ะ
ที่จะมีการบริหารจัดการน้ำแบบเป็นระบบต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำสุดท้ายยังไม่ได้มีการทำเกิดขึ้นก็หวังพึ่งรัฐบาลชุดนี้ล่ะค่ะคือถ้าเกิดในช่วงของหน้าฝนเนี่ยถ้าปริมาณฝนที่ตกเข้ามามีพายุเข้ามาแบบนี้มีการบริหารการเก็บน้ำการระบายน้ำที่ถูกต้องเวลาในช่วงหน้าแล้งเองเนี่ยก็จะได้ไม่มีปัญหาที่ต้องบอกว่าให้พี่น้องการเกษตรนั้นขอความร่วมมือในงานงดปลูกกันไปก่อนแบบนี้จะได้ไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยพื้นที่กรุงเทพมหานครเองเวลารับน้ำฝนมากๆนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังค่อนข้างสูงแล้วก็เรื่องของขยะค่อนข้างที่จะเยอะเห็นบอกว่างานนี้อาจารย์สมิทธรรมสโรจน์นั้นก็มีการเตือนออกมาในช่วงวันสองวันนี้อาจจะมีเรื่องของพายุเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยก็ต้องรับมือกันหน่อยละกัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะไปติดตามประเด็นแรกกันก่อนนะคะเรื่องของคดีโครงการรับจำนำข้าวแล้วก็ความคืบหน้าต่างๆที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้น่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะไปนับถอยหลังการไต่สวนพยานคดีโครงการรับจำนำข้าวนัดสุดท้ายที่ต้องบอกว่างานนี้ลุ้นค่ะศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองส่งคำร้องทีมทนายให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือไม่ค่ะ ก่อนที่จะถึงนัดสุดท้ายของการไต่สวนพยานจำเลยคดีจำนำข้าววันที่ 21 กรกฎาคมนี้มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากทั้งฝากที่จ้องทำลายและฝากฝ่ายที่สนับสนุนโดยในวันดังกล่าวนั้นฝ่ายผู้ถูกกล่าวหามีเรื่องต้องลุ้นคือผลการวินิจฉัยของศาลว่าจะส่งคำร้องของจำเลยซึ่งได้ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อขอให้ศาลฎีกาส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาตรา 5 กฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพ.ศ.
2542 ขัดหรือแย้งกับมาตรา 235 วรรค 6 ของรัฐธรรมนูญ 2560 หรือไม่ สาเหตุของการยื่นคำร้องสืบเนื่องมาจากในกระบวนการไต่สวนของศาลฎีกานักการเมืองให้ยึดสำนวนของปปช.เป็นหลักตามวิธีการพิจารณาคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแต่ระหว่างการไต่สวนอัยการในฐานะโจทก์ได้เพิ่มพยานหลักฐานเพิ่มขึ้นมากมายแสดงว่าสำนวนปปช.ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ตั้งแต่ต้นและพยานหลักฐานที่เพิ่มขึ้นมาก็เป็นสำนวนของคดีอื่นทั้งสิ้นรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 212 บัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษรค่อนข้างชัดเจนว่าในการที่ศาลจะใช้บทบัญญัติกฎหมายบังคับแก่คดีใดถ้าศาลเห็นเองหรือคู่ความโต้แย้งพร้อมด้วยเหตุผลว่าบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนั้นต้องด้วยมาตรา 5 และยังไม่ได้มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในส่วนที่เกี่ยวกับบทบัญญัตินั้นให้ศาลส่งความเห็นเช่นนั้นต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยในระหว่างนั้นให้ศาลดำเนินการพิจารณาต่อไปได้แต่ให้รอการพิพากษาคดีไว้ชั่วคราวจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญผลของการยื่นคำร้องมีความเป็นไปได้3แนวทางก็คือ 1. ศาลรัฐธรรมนูญสั่งเองว่าไม่ต้องส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วก็จะส่งผลนะคะทำให้การพิจารณาไต่สวนพยานนัดสุดท้ายดำเนินต่อไปพร้อมกับการนัดฟังคำพิพากษาหรือศาลรัฐธรรมนูญนะคะหรือว่าศาลฎีกาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีนี้การไต่สวนพยานดำเนินต่อไปได้แต่ต้องชะลอการพิพากษาไว้จนกว่าจะมีคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญและประการสุดท้ายก็คือศาลรัฐธรรมนูญค่ะก็ต้องรับคำร้องไว้พิจารณาและตัดสินว่าไม่เป็นสาระอันควรแก่การวินิจฉัยคำร้องก็ตกไปศาลฎีกาก็สามารถนัดฟังคำพิพากษาได้ขณะเดียวกันนะคะการระบายข้าวในโครงการรับจำนำข้าวยังมีการตรวจสอบที่น่าสนใจโดยนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการให้ข้อมูลว่ามีการระบายข้าวคุณภาพระดับการบริโภคมาประมูลในราคาอุตสาหกรรมซึ่งทำให้ราคาข้าวนั้นลดลงเกิน 5% หรือว่า 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ส่งผลให้รัฐนั้นสูญเสียรายได้กว่าหมื่นล้านบาทแล้วก็เรียกร้องให้หัวหน้าคสช.นั้นใช้มาตรา 44 ตรวจสอบสต็อกข้าวทั้งระบบขณะที่นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์มีการระบุนะคะว่าข้าราชการมีการแอบอ้างพลเอกประยุทธ์ แล้วก็รัฐมนตรีเกษตรตัดสิทธิ์ผู้เข้าร่วมประมูลข้าวขณะที่นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมอดีตสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์ที่เคยนำตัวอย่างข้าวที่ไม่ได้อยู่ในโครงการรับจำนำข้าวมาประกอบการอภิปรายในสภามองว่ามีความต้องการยื้อคดีนะคะ จากกรณีที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวนั่นเอง อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มีการตั้งข้อสังเกตน่าสนใจนะคะเพราะว่ากรณีที่คุณยุทธพงศ์นั้นออกมาแถลงข่าวเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ามันมีความเสียหายที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการระบายข้าวนั่นเองเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยที่มีผู้เสนอที่เข้าประมูลนั้น 11 บาทกว่าๆรัฐบาลนั้นไม่มีการประกาศขายแต่พอหลังจากนั้นในปีนี้มีการประมูลเกิดขึ้นราคา 6 บาทนิดๆกลับปรากฏนะคะว่ามีการขายไปซึ่งก็บอกว่านี้มันมีส่วนต่างค่อนข้างที่จะเยอะและข้าวนั้นยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่คนบริโภคได้กลับไปขายในกรณีที่อาหารสัตว์ที่เกิดขึ้นนะคะก็เลยสร้างความเสียหายไม่ใช่แค่โกดังเดียวเท่านั้นเขาบอกว่าน่าจะสักประมาณ 18 โกดังเห็นจะได้ถึงแม้ว่าจะมีข้อทักท้วงไปแล้วแต่ก็ไม่ได้มีการดำเนินการต่างๆที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าเป็นความเสียหายแล้วก็คาดว่าน่าจะมีการขาดทุนเนี่ยหมื่นกว่าล้านแล้วก็ที่สำคัญนั้นถ้าเกิดไปตรวจสอบเรื่องของเอกสารเนี่ยเขาบอกว่ามีการระบุชื่อประธานนบค.ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยมีการระบุชื่อรัฐมนตรีที่รับผิดชอบด้วยกรณีดังกล่าวก็คงจะต้องมารอติดตามนะคะว่าจะมีการชี้แจงอย่างไรถึงแม้ว่าโฆษกของรัฐบาลเองจะออกมาชี้แจงเบื้องต้นแต่ว่าหลายคนก็บอกว่ายังแหมมันยังไม่ชัดเจนอ่ะก็คือ
ค่ะ
เรื่องของการประมูลแล้วก็เรื่องของการระบายข้าวที่ขาดทุนแบบนี้เนี่ยเอ๊ะจะมาคิดในเรื่องของ
ค่ะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วมันจะไปโยงเรื่องของการยึดทรัพย์หรือไม่ประการใดเขาบอกว่าขนาดตัวเลขเนี่ยยังผิดเพี้ยนขนาดนี้เลยแล้วก็สิ่งที่สำคัญคนที่จะต้องรับผิดชอบเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่ใครอื่นใดเลยเพราะว่าใน หนังสือราชการเนี่ยระบุชัดก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั่นเอง
เอกสารดังกล่าว ค่ะก็เป็นเวลากว่าสัปดาห์แล้วนะคะที่ผ่านมาที่ทางด้านของอดีตสสพรรคเพื่อไทยก็มีการแถลงแล้วก็วันรุ่งขึ้นมีการไปยื่นเรื่องต่อสตง.แล้วก็ไม่รู้ว่าพอรับเรื่องไปแล้วเนี่ยมีวิธีการดำเนินการอย่างไรถึงแม้ว่าทางด้านของภาครัฐบาลเนี่ยก็ออกมาโต้แย้งแต่ว่าความชัดเจนที่ประชาชนอยากรับรู้แล้วก็รับฟังเนี่ยยังคงไม่มีให้ปรากฏสักเท่าไหร่นะคะก็ต้องฝากเรื่องไปทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละเพราะว่าท่านก็เองก็นอกเหนือจากเป็นผู้นำประเทศแล้วนะตอนนี้ก็ยังเป็นประธานในเรื่องของนโยบายข้าวด้วยก็ควรที่จะเร่งออกมาทำความชี้แจงด้วยตัวเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะจะเห็นได้ว่าเรื่องของความคิดเห็นต่างๆนะคะเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวค่ะก็ยังมีมาให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งนักคอลัมนิสต์ค่ะหนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆนะคะอย่างล่าสุดเองทางหมัดเหล็กจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะจะมีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรบ้างติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
หมึกต่างสีวันนี้หมัดเหล็กจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้ย้อนรอยคดีจำนำข้าวโดยระบุว่าเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาทนายความของฝ่ายอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ยื่นคำร้องต่อองค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในสำนวนคดีไม่ระงับยับยั้งความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวที่อัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องไว้กับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งใกล้จะถึงวันแถลงปิดคดีวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ เพราะฉะนั้นคำร้องดังกล่าวจึงมีความสำคัญฝ่ายอดีตนายกยิ่งลักษณ์ที่จะขอความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรมโดยอ้างว่าขอให้องค์คณะผู้พิจารณาคดีได้ส่งประเด็นหลักฐานที่ได้เพิ่มเติมให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่าบทบัญญัติมาตรา 5 ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีการพิจารณาความอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปีพ.ศ. 2542 และรัฐธรรมนูญปี 2550 ที่ถูกอ้างถึงในการดำเนินคดีนี้ที่จะต้องยึดสำนวนของปปช.เป็นหลักจะขัดกับมาตรา 235 ของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันแม้จะให้ยึดสำนวนปปช.เป็นหลักแต่ให้ศาลมีอำนาจไต่สวนข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้หรือไม่ ถ้าจะดูเฉพาะบรรทัดนี้คือฝ่ายอดีตนายกยิ่งลักษณ์ต้องการให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความระหว่างรัฐธรรมนูญปี 2550 กับรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่วิธีการปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรมจะขัดกันเองควรจะยึดถืออะไรเป็นหลักเพื่อจะให้การต่อสู้คดีในกระบวนการยุติธรรมเป็นไปอย่างโปร่งใสมากที่สุดก็เท่านั้นแต่เผอิญว่าเรื่องนี้มีความเกี่ยวโยงกับการเมืองจึงมีการนำเอาไปขยายความกันมากมายซึ่งเป็นเหตุผลทางการเมืองมากกว่าจะเป็นเหตุผลในข้อกฎหมาย มัดเล็กระบุอีกว่าเมื่อประเด็นเป็นความคาบเกี่ยวระหว่างกฎหมายใหม่กับกฎหมายเก่าเป็นคดีความทางการเมืองที่ต้องมีการพิจารณาต่อเนื่องระหว่างรัฐธรรมนูญเดิมและรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หลังจากที่มีการฉีกรัฐธรรมนูญมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นความยากลำบากในการดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมให้เกิดความชัดเจนได้ทั้งนี้ต้องเห็นใจทั้งผู้ที่รับผิดชอบในการพิจารณาคดีและผู้ที่ถูกฟ้องร้องตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีนี้ไม่เฉพาะคดีรับจำข้าวเท่านั้นยังมีคดีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเมืองในยามที่เกิดวิกฤตการเมืองอีกหลายคดีที่จะต้องทำให้เป็นบรรทัดฐานไว้ในอนาคต แน่นอนว่าการปฏิบัติตามนโยบายที่แถลงไว้กับสภาในบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญก็มีความจำเป็นเพราะถ้าไม่ปฏิบัติตามนโยบายก็จะถูกกล่าวหาว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้เช่นกันแต่ถ้าปฏิบัติไปแล้วเกิดความเสียหายขึ้นผู้รับผิดชอบจะต้องรับผิดชอบจากการกระทำแค่ไหนซึ่งต้องมีการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจเพราะฉะนั้นสาระสำคัญของเรื่องนี้ก็คือต้องแยกระหว่างการปฏิบัติตามนโยบายกับการทุจริตคอร์รัปชันให้ชัดเจนไม่เช่นนั้นการปฏิบัติตามนโยบายทุกเรื่องทุกรัฐบาลก็จะกลายเป็นดาบสองคมทันที
ค่ะก็เป็นความคิดเห็นจากหลากหลายสำนักพิมพ์นะคะแต่ว่าล่าสุดไทยรัฐก็ออกมามีมุมมองในลักษณะดังกล่าวซึ่งแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนไหนก็แล้วตามนะคะโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะต่างก็รอผลลุ้นนะคะเกี่ยวกับการพิจารณาโครงการดังกล่าวว่าจะมีผลออกมาในรูปแบบไหนแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ยังย้ำอีกนะคะว่าอยากจะให้มีโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยกลับคืนมาค่ะเพราะว่าเป็นโครงการที่สามารถทำให้พวกเขาเนี่ยลืมตาอ้าปากได้นะคะซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตอนนี้เนี่ยมันต่างกันฟ้ากับเหวเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ในเรื่องของการขายข้าว
ค่ะก็ต้องบอกว่าวันที่ 21 ศุกร์นี้ท่านไหนที่บอกว่ามีเวลานะคะก็อยากจะเดินทางไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไปให้กำลังใจอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นก็เดินทางไปได้เดี๋ยวทางทีวี
ค่ะ
24 ของเราเองก็จะมีการถ่ายทอดบรรยากาศสดๆเกิดขึ้นเหมือนกันแล้วก็เชื่อนะคะว่าหลายคนเองที่อยากจะไปให้กำลังใจแล้วก็เชื่อเหลือเกินนะคะว่าพี่น้องชาวนาที่ได้รับผลกระทบณขณะนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าในช่วงที่มีโครงการที่ช่วยพี่น้องเกษตรกรนั้นกับช่วงที่ไม่ได้มีโครงการนี้ความเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่นั้นแตกต่างเป็นอย่างมากต้องบอกว่าโครงการนี้เป็นการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วก็เป็นนโยบายสาธารณะแล้วก็ทุกรัฐบาลเองเวลามีนโยบายสาธารณะแบบนี้และมีการแถลงในสภาก็จำเป็นนะคะที่จะต้องมีการทำตามนโยบายที่เกิดขึ้นแต่ว่าขณะเดียวกันทำไมโครงการที่เป็นการช่วยพี่น้องชาวนานั้นกลับถึงได้ถูกดำเนินคดีนะคะหลายคนก็ได้มีการติดตามและคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาก็ยืนยันนะคะว่าโครงการนี้พี่น้องชาวนาเองได้ประโยชน์เต็มๆเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีความลำบากมีความเหลื่อมล้ำชีวิตความเป็นอยู่นั้นก็จะยากลำบากมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากนี้คงจะต้องรอติดตามนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งนั้นพอเราไปดูข้อมูลนะคะที่ทางพรรคเพื่อไทยนั้นมีการแถลงเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่สอบถามไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะที่มีคนกล่าวอ้างถึงชื่อท่านแล้วก็ในหนังสือเอกสารราชการด้วยนะคะประเด็นนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนสักเท่าไหร่นักแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยหลายคนเองก็มีการตั้งคำถามนะคะบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นข้าวที่มีคุณภาพดีคนบริโภคได้ทำไมไปขายเป็นอาหารสัตว์หรือไปขายที่มันทำให้ราคานั้นมันต่ำเหลือเกินนะคะถ้าอย่างนั้นแล้วไปแจกหรือว่าเป็นการช่วยเหลือคนยากคนจนน่าจะดีกว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีการสะท้อนกันออกมาค่ะหลังจากนี้เหลือระยะเวลาไม่กี่วันแล้วนะคะที่นัดสุดท้ายที่จะมี การพิจารณากันเกิดขึ้นหลายคนเองก็ได้ติดตามกันมากมายจริงๆนะคะรวมไปถึงความเดือดร้อนเรื่องของเกษตรกรนั้นเราก็ยังคงเห็นอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างกรณีที่หลายคนนั้นมีคำถามออกมานะคะอย่างคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดที่มีการบอกว่า 900,000 ล้านที่รัฐบาลนั้นมีการช่วยเหลือไปสุดท้ายแล้ว 900,000 ล้านตัวนี้ไปอัดฉีดทำให้ GDP นั้นโตขึ้นหรือว่าลดความเหลื่อมล้ำได้อย่างไรอยากจะให้คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นั้นช่วยชี้แจงหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงจำนวน 900,000 ล้านนั้นมากกว่าคดีโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยหลายเท่าตัวเหลือเกินนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่ามีการชี้แจงไม่ได้เป็นรายละเอียดที่มันออกมาโปร่ง